JK โนนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ ตามสภาพนะคะทุกท่านมีกั้นกำแพงเป็นสัดส่วนแล้วนะคะ ก็คือลักษณะตามรูปเลยนะคะ บ้านพร้อมที่ดินโฉนดค่ะโฉนดคุดแดงเนื้อที่ขนาดหนึ่งไร่นะคะเพิ่งมีบ้านอยู่สองหลังค่ะทุกท่าน หนึ่งโรงจอดรถนะคะ แปลงนี้นะคะบรรยากาศเป็นธรรมชาติมากเลยค่ะที่ดินโฉนดปลอดภาระนะคะพร้อมโอนได้เลยค่ะ ตั้งอยู่แถวตะพงเขายายดาจังหวัดระยองนะคะ ราคาตามสภาพนะคะสองล้านห้าแสนบาทค่ะมีกำแพงกั้นเป็นสัดส่วนเรียบร้อยอยู่ใกล้ตลาดกลางผลไม้ตะพงระยอง สองจุดแปด กิโลเมตรอยู่ใกล้โรงเรียนบ้านเนินเสาธง หกร้อย เมตรนะคะและอยู่ใกล้เซ็นทรัลระยอง สิบหก กิโลเมตรค่ะ ท่านใดสนใจแปลงนี้นะคะ มีบริการจัดการด้านสินเชื่อธนาคารให้นะคะและให้คำปรึกษาด้านงานซื้องานขายกันค่ะสนใจโทรคุยสอบถามเพิ่มเติมโทรนัดหมายล่วงหน้านะคะติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยคุยเจรจานัดหมายกันโดยตรงค่ะเพื่อประโยชน์และความสะดวกของท่านเองนะคะแอดมินเพียงนำเสนอเบื้องต้นให้รับชมกันเท่านั้นสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ